ขอดูหน่อยอุ้ยไอ้กายไอ้กาย ไอ้กาย กาย โอ้ไปแล้ว ตัวนี้หิ้วเลยดีกว่า หิ้วขึ้นเลยดีกว่าเอ้า อุ้ยไม่น้อยนะ
แป๊บนึงพี่ถ่าย
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ มานี่ครับผลงานของเราโอ้โหแจ๋วๆนะ นี่ปลากราย ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้พาท่านผู้ชม มา กู้เบ็ดนะครับวันนี้เมื่อวานมาลงปลากระดี่ไว้นะครับเหยื่อปลากระดี่นะครับ ก็จะมีปลาอะไรมากินมั่งนะครับมีเบ็ดเล็กนะครับเลียนแบบเบ็ดใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่เรือของเรา นะครับ ถอดลงนะครับนี่ก็เอา สวิงลงมา ก็มากับน้าจ้อยนะครับ น้าจ้อยนะครับเทพบุตรแห่งสายน้ำนะครับเทพบุตรนะครับ
นักล่าท้าจีนแล้วพี่
อ่ะ น้าจ้อยนักล่าท่าจีน
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแล้ว
อ๋อครับผมเปลี่ยนแล้ว ก็ ไปจ้อยก็เอากุ้งไว้เดี๋ยวเราจะไปตก ปลาแดงกัน นู่นน้าจ้อยคันนู้นเราเดินไปไม่ได้เนาะเป็นขี้โคลนนู่นคันนู้นเหรอเห็นไหม
อ่าฮะ
มันกดอ่ะหัวดิ่งๆลงนู่น มาขึ้นมา
เดี๋ยว กดล็อกกุญแจเรือ
อยู่นี่แหละอ่ะน้าจ้อยขึ้นมาก่อน
ครับ เราจะอาบน้ำเช้าวันนี้
เกือบลื่น ไป คันนั้นกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูการกดกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ ไป
พี่ไม้พาย ใช่ไหม
น้าจ้อยซิ่งไปเอาก็ได้แป๊บเดียว
อยู่ตรงไหนพี่
วางอยู่ข้างเสานั่นแหละ โอ้
เราลืมหัวใจสำคัญของเรือ
<laughs> ลืมไม่พาย ตายเลยงานเข้า นี่ไม่พายไม่ได้มานะครับ <laughs> ลืมนะครับเราแอบไปดูก่อน ผมปักไว้สองหลังนะครับ อันนั้นคันมันกดอ่ะมันต้องมีปลาอะไรสักอย่างแหละ เนี่ยถ้าลักษณะปลาติดนะครับ มันจะกดคันไว้อย่างนี้เลย มันหนักปลานะครับ มันดิ้นแล้วมันไปไม่ได้ นะครับ แก๊กขนาดนี้แล้วมันยังไม่ไปไหนเฮ้ยนี่นั่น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  นั่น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 หันกดแล้วหันกดลงแล้วหันกดลงแล้ว ดูหน่อย ขอดูหน่อยอุ้ยไอ้กายไอ้กาย ไอ้กาย กาย กาย เนี่ยไอ้กายเฮ้ยยะไอ้กายมาแล้วครับตัวแรก ไอ้ยะไอ้ยะเอาไปแล้ว โอ้โห เบ็ดเกี่ยวกล้อง อุปกรณ์หากิน ปลาอยู่นี่ เอาแล้วปลากาย หนึ่งตัวของเรา น้องจอยมาแล้วน้องจอยมาแล้ว น้องจอยปลากาย ปลากาย ปลากาย วักไปดู
นายพรานจะว่ายน้ำไปเอาปลาซะแล้ว
ไป อ่ะ ลงไป เราไปช้อนเอาปลากายก่อน <laughs> มาแล้วตัวแรกของเรา ทุบทุบ ทุบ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  กล้องน่าจะล้มแล้วนะ เอียงแล้ว เมื่อกี้ มาแล้วมันหนักๆขอไหมไอ้นี่หน่อย เราตักเลยไหม ไม่ต้องยก
แล้วแต่เลยครับ
มันจะหลุดนะนั่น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 
ว้าวว้าวว้าวเอ้ย
เราปักแบบโอ้ย
โอ้ ขึ้นมาเล่นหน่อยไหม
เราปักไม่เห็นตัวปลาตักไม่เห็นตัวปลา
นี่ใส่โอ้โห
<laughs> มั่วเลยตัก
เอาคันขึ้นมาเล่นดีกว่า โอ
ปั๊บ้ ร้อยหัวชน
สวยสวยครับ
โอ้ย อยู่ใส่นี่อยู่ เป็ดเรา ถือว่าผ่านนะเข้าแก้ม
เข้าแก้มครับเข้าแก้ม ครับ
ไม่ออกด้วย
เหนียวจริงครับ
ไม่ออกด้วย
ก็มาทั้งคันเลยพี่
ออกละ
ออกไหม
ออกละเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เฮียหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มมาแล้วครับแต้มแรกครับ
สวยๆไซส์ประมาณ
สวยงาม
โลกว่า
ไซส์ครับโอ้ปลากับมือ
มากับมือไป
สี ติดกันเลยครับไปครับ
<laughs>
ลุ้นแต้มกันต่อไป
ยุบ เฮ้ยปลาติดปลาอะไรอะ
ปลาใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงพี่อยู่ตั้ง
กายปลากาย
ท่าก่อน
ปลากายปลากาย
ผมว่าเนี่ยตั้ง
ยุบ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 
เดี๋ยวตัวนี้ออก
ยุบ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  ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ตัวนี้หิ้วเลยตัวนี้หิ้วเลย โอ้ไปแล้ว
แป๊บนึงครับ
ตัวนี้หิ้วเลยดีกว่า หิ้วขึ้นเลยดีกว่าเอ้า
อ้าวมาทั้ง
ขอแกะเชือกก่อน
สอง
นี่
แล้ว ไปวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นวัยรุ่นตัวเนี้ย เอ้ยเบ็ดเราดี
ไม่แกะสายไปเล่นกลางคลองเลยนะลูกพี่
<laughs> เนี่ยถอยออกมาแล้วเมื่อกี้มันเป็นหญ้าดำเลยนะ
โอ้ย
ดำเลย
ชิวๆครับ
สองแต้มแล้วปลากาย
นี่ครับ
เอ้าไม่คิดว่าไม่ได้มันก็ได้อยู่ครับ
ปลากรายปลากรายนี่ครับ
ยุบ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  อันนี้ไซส์โอเคนะ
ครับ ผมว่าเหยื่อผมดีก็ดีผมดีครับครับ
เหยื่อดีใช่ไหม เงียงนี่โคตรดีเลยเบ็ดเนี่ย แกะยากด้วย
แกะยากหลุดยาก
ใช่ด้วยนะใช่ เบ็ดนี่สุดยอดอ่ะ
นี่ครับสองชั้นครับเซ็นทรัลล็อก
ใช่เบ็ดนี้สุดยอดอ่ะ อือ
ไม่ออกครับไม่ออก
ออกละ
นะครับปล่อยมาเลยครับไหลมา
แจ๋ว
สองแต้มแล้ว
แต้มละ
ครับผมไปครับเดี๋ยวไปลุ้นแต้มที่3กัน
ไป คันนี้หัวทิ่มครับ มีตัวไหม อันนี้น่าจะใส่อะไรใส่ปลาซิว หัวทิ่ม เหมือนปลาใหญ่เลยหัวทิ่ม เฮ้ยเฮ้ย มียึบยึบนะจ้อย หรือเปล่า
ตัวยึดอยู่ ใส่ปลายัง นี่ครับต่อเลยครับ
มีตัวแหละแต่ว่าพัน
มันเขาไหม
เดี๋ยวลองแย่ดูก่อน ไซส์ก็น่าจะดีอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยว
อาบน้ำเช้าได้นะ
กลัวเกี่ยวใส่ตัวมันแล้วหลุด
โอ้มันดิ้น
มันดิ้น
โอ้ไป
ไม่น่าเอาลงไปลึกเลย คันนี่ก็ยาวอยู่นะ ถ้าจะล้วงก็กลัวไม่ถึง ไปไหนแล้วไม่ดิ้นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น เอาไง
ไม่รู้ปลาอะไรเผื่อเป็นน้ำเงินใหญ่ทำไงฮะ
อาบน้ำเช้าแล้วผมอาบพร้อมอาบเสมอนะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
แป๊บนึงพี่
ลงไหม อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงน้ำก่อน
<laughs> ไป
อาบน้ำเช้าอีกแล้
ถ้าเป็นปลาน้ำเงินนี่
ว
ถือว่าคุ้มอยู่นะที่ลง
โอ้ยปรากฏ
<laughs> ปลากดเหลืองกันแล้วนี่นะ
อาบน้ำเช้า
เอาแล้วเอาแล้ว อาการจะเป็นยังไงปลาอะไรอยู่ข้างล่าง ลงหลังลงข้างเรือไง โอ้ จอยลงไปแล้ว เรามาลุ้นข้างหลังกัน จอยมาแล้ว ลึกไหม ยังไม่ถึงดิน
ว้า
ถึงดินแล้ว
ยตายแล้ว
น้ำตื้น
แหม กะสามว่า
เราค่อยๆดู
กะสามว่ากว่าเลยอะ
เราดูปลาอะไร
มันพันอะไรทั้งหมด
ลองจับดูปลาอะไร ปลาอยู่ไหม
อยู่ครับ
ปลาอะไร
ไม่รู้ไม่ลุ้นเอา
นั่นลุ้นเอาปลากดเหลืองตัวน้อย <laughs> หาเลยนะเนี่ย
จะจุด จะจุดจะจุด
เจ้าจุดไง
ครับ
เอ้าทำไมไม่ตาย เจ้าจุดน้อย
แป๊บนึงพี่
อุ้ยไม่น้อยนะ
แป๊บนึงพี่ถ่ายกัน
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ เฮ้ยขอเราเหนียว
โอ้ยชิวสายชิวครับ
มายกแกะบนดีกว่าเดี๋ยวหลุดไปท่านผู้ชมด่าเลย
ครับ เนี่ย ฮะ แต้มที่สาม ครับ ทำเป็นยืนเท่ไปงอ
<laughs> พิงรอเลยใช่ไหม
<laughs> นี่ครับ สวยงาม
ไปพันซะ
ฮ่าฮ่าโอเคครับเบ็ด
นี่
เราไปสำเร็จ
สำเร็จ รีบประกาย
วิชาครับ งานนี้
อันนี้เจ๋วนะ โอ้ยไม่มีรุดครับ เบ็ดเรา เฮ้ยแจ๋วอ่ะ ยี่ห้อนี้ กินอยู่ทุกตัว นั่น แจ๋วอ่ะ
นี่ครับ
เบ็ดนี้น่าใช้
3 แต้มแล้ว
น่าใช้น่าใช้
ครับผม
ไม่ผิดหวัง กับตัวเบ็ด ตาละครังเบ็ดทรงหยกนะครับเฮ้ย
ครับ เป็นตัวเบ็ดที่ทุกคนมองข้ามกัน
ใช่หน้าแคบๆหน้าเล็กๆนะเบ็ดปลาช่อนนะ
ครับผม
แต่ว่าเอามาลงแม่น้ำได้เดี๋ยว
ครับ
นี่เห็นดินดินอยู่ เห็นดินดินอยู่ นิ่งๆ นี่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  กดเหลือง เดี๋ยวแกะเชือกก่อน เชือกผมอยู่นี่
ไม่ติดซะแล้ว
ไม่เป็นไรเอาตัวเดียวพอ
เป็นเพราะอะไร
ต้องแกะถอดแบตอีกรอบ เป็นอย่างนั้น นั่นแน่ปรากฏของเราก็อยู่นะครับตะขอนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น้าจ้อยหางเข้าไปแล้ว นะครับ อย่าดิ้นแรงสิเสียว ครับ ไปเลยปล่อยมันเข้าผักไปเลย เอาสี่แต้มแล้วเฮ้ย ก็ มีลุ้นนะ ถึงเรา ปลาเราตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พอได้ ตัวนี้ ตายท่านผู้ชม เรียบร้อยอันนี้เด็ด
ตายได้ไงที่ก็เตียน
ใช่ จะเปลี่ยน
ตายวัยรุ่นครับ
นี่ครับ
ครับผม
ไป
ว้า
สี่แต้ม
วสกลาย4กด1
เดี๋ยว นั่นเลยเดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้ว หมดเบ็ดแล้วเรา สองหลัก
เอาครับ สรุปผลงานวันนี้
ร้อยก่อน นี่คือเราจะร้อยเอาไปบ้านนะครับ เพราะเราไม่มีที่ใส่ กดเหลือง
ฮะปลาพวงปลาพวง
กดเหลืองก็มา
<laughs> อย่าดูนะครับบางคนไม่เคยเห็นปลาพวงเป็นยังไง <laughs> อย่าดู
เดี๋ยวดูเป็นพวงเลย
<laughs> ปลาพวง
มา นี่ครับผลงานของเราอุ้ยแจ๋วๆนะ นี่ปลากราย สวยๆเลยครับผม ก็ได้อยู่ประมาณ4โล 3โล 4โลนะครับ สวยๆครับ อ่ะ ไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ผม